สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟพาทำนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านได้มาทำเมนูอาหารหลากหลายและเทคนิคต่างๆมากมายไปด้วยกันกับ Chefrin ก่อนที่จะลงมือเข้าครัวกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Chefrin ด้วยครับ วันนี้เชฟพาทำข้าวตังหน้าตั้งนะครับข้าวตังทำไมถึงหน้าตั้ง เพราะว่าด้านล่างของเขาแบนนั่นเอง ส่วนด้านหน้าหรือด้านบนนะครับเขาจะตั้งขึ้น ส่วนผสมนะครับสามเกลอนะครับอันนี้คือไส้นะฮะสามเกลอผัดกับหอมแดงซอย ผัดเจียวให้หอมก่อนนะครับก่อนที่จะใส่หมูสับลงไป เดี๋ยวส่วนประกอบนะครับติดตั้งไว้ให้ด้านบนนะฮะ ผัด หอมแดงกับสามเกลอโขลกนะครับ แล้วก็นำหมูลงไปผัดพอมีกลิ่นหอมแล้วถึงจะใส่กะทิลงไปนะครับ ใส่กะทิลงไปเคี่ยว นี่ฮะก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับอย่าเพิ่งใช้ไฟแรง เพื่อที่จะให้หมูเขาค่อยๆสุกไปนะครับกับกะทิ หน้าข้าวตังนะฮะ แบบนี้เลย จากนั้นนะครับเราจะปรุงรสนะครับด้วยเกลือนะครับ เกลือไทย น้ำตาลปี๊บ นะฮะ รสชาติจะออกมาหวานนำนิดนึงนะครับอันนั้นเราใส่น้ำตาลปี๊บในจำนวนที่ เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าหน้าข้าวตังจะออกรสหวานแล้วก็ตามด้วยเปรี้ยวนะฮะ เปรี้ยวในเปรี้ยวในที่นี้หมายถึงว่าเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนั่นเอง นั้นน้ำมะขามเปียกนะครับเราแช่น้ำมะขามเปียกไว้พร้อมที่จะ นำมาใส่ มาปรุงรสนะฮะ ใส่เกลือ น้ำตาลปี๊บต่อไปนะครับน้ำมะขามเปียก ที่แช่น้ำคั้นไว้เรียบร้อยนะครับ อัตราส่วนคั้นน้ำมะขามเปียก เดี๋ยวติดไว้ให้ด้วยเลยนะครับด้านบนคลิปวิดีโอนี้ หรือถ้าใครดูทางช่องทาง YouTube นะครับก็จะติดไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะฮะ นี่ครับใส่น้ำมะขามลงไปแล้วก็ เคี่ยวต่อนะครับ ให้หมูค่อยๆสุก ผงปรุงรสครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร นะเพิ่มผงปรุงรสเพื่อ ความอร่อย นัวขึ้นมานั่นเอง พอเคี่ยวจนหมู สุกหมดแล้วครับก่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ที่เราจะปิดไฟ เราจะใส่ถั่วป่นลงไปนะฮะ นำถั่วลิสงป่นใส่ลงไป แล้วก็ ปิดไฟ ใช้ได้เลยตอนเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟกับข้าวตังเนี่ยเราจะ ใส่น้ำมันพริกเผา แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงซอยเป็นเส้นๆนะครับตกแต่ง น้ำมันพริกเผาเราจะใส่ตอนเสิร์ฟนะครับ อย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้แล้วก็ จัดใส่จานคู่กับข้าวตังแบบนี้แล้วครับ หยอดน้ำมันพริกเผาลงไปหน่อยตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นซอยแล้วก็ ผักชีนะครับ ทานเป็นของว่าง ได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำอาหารมีสุขภาพที่ดีกับการทานอาหารนะครับสวัสดีครับ